วันนี้มายื่นฟ้องใครครับ จาก
คือวันนี้สืบเนื่องจากทางคุณจอนนี่แอนโฟเน่นะครับมาใช้สิทธิ์ทางศาลกรณีได้มีการจดแจ้งหุ้นส่วนที่ทำธุรกิจ เซรั่ม
ครับ
เจแฮบอกว่าให้หยุดดำเนินการโฆษณาตั้งแต่วันที่ 15 กันยายนที่ผ่านมา แต่ปรากฏว่ายังดำเนินการโฆษณาอยู่ เนื่องจากว่าทางคุณจอนนี่เห็นว่า 1 เป็นการละเมิด 2เป็นการรับผิดชอบต่อผู้บริโภค
ค่ะ
นะครับในการดำเนินการประการหนึ่งประการใดซึ่งมีเรื่องสำคัญอยู่นะครับ แล้วก็ มันต้องมีเหตุมีผลว่าทำไมถึงให้ระงับ
อืม
ของการโฆษณาในครั้งนี้นะครับ แล้วก็รายละเอียดต่างๆเนี่ยอยู่ในสำนวนคำฟ้องหมดแล้ว
ค่ะ
นะครับพี่จอนบอกเรื่องราวเป็นไงฮะ
อา ครับ อะ ความสัมพันธ์พี่กับพี่จอนนี่กับเขาเป็นยังไงคะ
นี่ กับเจแฮทุกวันนี้ทุกคนยังนึกว่าผมทำเจแฮอยู่ใช่ไหมฮะเห็นไหมอันนั้นคือผิดละแล้วก็ละเมิดละ
อา
เอาในทางข้อตกลงในการร่วมงานผมเนี่ย ไม่ได้ร่วมสังฆกรรมกับเจแฮมาตั้งแต่เดือนกรกฎาแล้วนะครับ สิ้นสุดกันที่ปลายเดือนมิถุนา
อ๋อ ค่ะ
ทางวาจาที่มีปัญหาแล้วก็แยกย้ายโดยที่ผมเนี่ยก็แต่งตั้งตัวแทนแล้วก็มอบฉันทะให้เข้าไปประชุมผู้ถือหุ้นแล้วให้ดำเนินการถอนผมออกจากการเป็นหุ้นส่วนบริษัทนี้
อืม
เพราะผมไม่ต้องการที่จะรับผิดชอบสิ่งใดๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นต่อตัวผมเองกับต่อตัวผู้บริโภคที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมต้องการให้ถอนหุ้นผมออกแต่ว่า เราก็ยังเห็นว่า เขาเรียกว่าอะไรอะครับในการปฏิบัติการน่ะในการปฏิบัติงานมันก็ต้องมีระยะเวลาให้ทุกคนได้ทำงานกัน
อา
มันมีสต็อกที่ผลิตเอาไว้จำนวนหนึ่งที่เขาจะต้องขายที่เราผลิตไว้ร่วมกันผมก็ให้เวลา
ค่ะ
เราได้บันทึกข้อตกลงที่ประชุมกันวันที่ 20 สิงหา
ค่ะ
ว่าเราจะดำเนินการอย่างไรบ้างและให้ถอดถอนผมออกจากหุ้นส่วนทันที
อา
แล้วก็เลยให้เวลาอีกเกือบ1 เดือนนะฮะก็คือเดือนหนึ่งอะครับผมก็เลยให้เวลาในการที่จะใช้รูปของผมเพราะมันจะไม่ใช่รูปที่โฆษณาตามแอดอย่างเดียว
อืม
เนื่องจากว่ามันมีการพิมพ์กล่องด้วยจะมีรูปผมอยู่บนกล่อง
ค่ะ อืม
เราก็ไม่อยากที่จะสร้างความเสียหายให้กับใครเราก็อ่ะผมให้ระยะเวลาคุณ1 เดือนแล้วกัน
ค่ะ
ให้คุณดำเนินการทำทุกอย่างแล้วก็การที่เราจะไปนำรูปของใครลงจากออนไลน์จากอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสื่อโซเชียลทั้งหลายเนี่ยผมก็เข้าใจดีว่ามันมีแบบระยะเวลา ไม่ใช่ผมแบบเอ้ยวันนี้เราเลิกกันแล้วพรุ่งนี้อย่าให้เห็นอีกนะมันก็คงเป็นไปไม่ได้มันต้องมีระยะเวลาในการดำเนินการเพื่อถอดถอน
อืม
ผมก็จึงได้ให้เวลาถึงวันที่15 กันยา
ค่ะ
แต่จนถึงวันนี้ ลองรูดเฟซดูบางทีก็ยังเจอผมอยู่เลยนะครับเขาก็ไม่ได้มีการหยุดการใช้แล้วก็ยังโฆษณาก็ยังบอกว่าผมเป็นเจ้าของอยู่ผมใช้อยู่ให้ผมเป็นคนแนะนำซึ่ง
อืม ค่ะ อา
ตรงนี้ผมก็ขออนุญาตเรียนว่าเราก็เลยต้องมาพึ่งอำนาจศาลว่าเขาละเมิดเราไม่หยุดและเขาไม่มีทีท่าว่าจะหยุด ทำให้ผมเกิดความเสียหาย และผมเสียโอกาสในการที่จะทำธุรกิจต่อไปด้วยเนื่องจากว่าผมเองก็ คือเรายกบริษัทให้เขาเลยผมแยกย้ายกันแล้วผมก็ไม่ติดใจเอาความจริงๆแล้วผมก็อยากทำต่อนะครับ แต่ในเมื่อเขาเรียกร้องมาว่าเขาอยากได้บริษัทไว้เขาอยากทำต่อทำนู่นทำนี่ถ้างั้นเดี๋ยวก็ไปฟ้องร้องกัน
เออ
ผมรำคาญผมพูดตรงๆผมเป็นคนไม่ชอบมีคดีมีความใดๆกับใครทั้งสิ้น
อืม
ผมมาจนถึงขนาดนี้อยู่ในวงการที่มาตั้ง30 กว่าปีแล้วเพราะฉะนั้นผมมีความรู้สึกว่าอยากได้ก็เอาไป
อา
เราถอยเองก็ได้ก็เดี๋ยวเราก็ไปสร้างของเราอันใหม่เพราะฉะนั้นอันใหม่ของผมเนี่ยผมก็เตรียมมาไว้แล้วจริงๆแล้วจะต้องลอนตั้งแต่ต้นเดือนตุลาละเพราะเราตั้งไว้ที่เดือนตุลานี่ตุลานี่เป็นเดือนเกิดผม
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ก็ปรากฏว่าก็ออกไม่ได้เพราะว่าโฆษณาของอันเก่าก็ยังละเมิดก็ยังออกของผมอยู่
ค่ะ
ผู้บริโภคก็อาจจะเกิดความสับสนในการที่จะถ้าผมออกไปตอนนี้นั่นก็คือความเสียหายของผมอีกหนึ่งประการครับ
อืม อืม
พี่จอนนี่เข้าใจพี่จอนนี่เชื่อว่าเขาลักไก่
เป็นผลิตภัณฑ์
อันใหม่ก็เป็นแบบเดิมครับ
ในการ เชื่อว่าเขาลัก
ดีกว่าเดิมครับ
เออ
เชื่อว่าหุ้นส่วนเก่าลักไก่ในการที่เอารูปเราไปหาผลประโยชน์
ถูกต้องครับ
อืม
ผมใช้คำว่าทั้งลักไก่ทั้งละเมิดเลยครับอาจจะ เขาจะพยายามส่งเอกสารส่งจดหมายโดยผ่านทนายซึ่งผมไม่เคยใช้ทนาย
ค่ะ
พยายามจะตุกติกทุกวิถีทางแต่ว่าผมก็ไม่เป็นไร
อืม
เพราะนั้นวันนี้เราไม่จำเป็นต้องไปทะเลาะมันเปรียบเสมือนกับคนที่เป็นแฟนกันมั้งฮะผมเปรียบเทียบอย่างนี้ดีกว่านะครับว่า เราเจอกันแล้วเราทดลองอยู่ด้วยกันปีหนึ่งแล้วไปด้วยกันไม่ได้
อืม
ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ความคิดวิธีการ วิธีคิด หรือการกระทำการใดๆก็แล้วแต่ซึ่งมันไม่ตรงกัน
อืม
เราก็แยกย้ายกันผมว่ามันเป็นเรื่องที่ง่ายที่สุด
อืม
แต่ว่า มันต้องแยกย้ายกันโดยดี
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดว่ายังมีการละเมิดและมีการลักไก่อย่างนี้เนี่ยผมก็เลยบอกว่า มันก็ต้องเดินทางมาถึงวันนี้ครับวันที่เราผมอยู่วงการนี้มา30
อา
กว่าปีไม่เคยมีเรื่องฟ้องร้องอะไรกับใครแม้แต่อย่างเดียวถามว่าเรื่องการละเมิดหรือเรื่องการ อะไรอย่างเงี้ยที่ผ่านมามีไหมมันก็มีทั้งโดยตั้งใจและไม่ตั้งใจแต่ว่าเราก็อยู่ในวงการเดียวกันเราทำงานอยู่ด้วยกันเราก็
อืม
อะไรที่มันผ่านไปได้ก็ให้ผ่านกันไปเพราะว่ามันไม่น่ามัน
อืม
ไม่ควรจะมาค้าความกันนะความเห็นผมนะฮะ
ค่ะ
อันนี้คือเรียกค่าเสียหาย50
มีการติดต่อกับ
ล้านบาท
ครับ
อืม
ที่ความเสียหายมันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ไว้ อันนี้จะเป็นถ้อยแถลงที่อยู่ในศาลทั้งหมดนะครับซึ่ง
ค่ะ
ผมไว้เปิดยอดขายของ เจแฮ ในปีที่แล้วให้ดูก็ได้ในแต่ละเดือนเป็นยังไง
อืม
เพราะฉะนั้นกับการละเมิดของผมมาทั้งหมดโดยใช้หน้าผมไป ไปชวนเชื่อว่ายังเป็นผมทำอยู่เนี่ย ตั้งแต่ ผมเอาตั้ง15 กันยามาแล้วกัน
อืม
ผมก็คิดมูลค่าความเสียหายทั้งหมด50 ล้าน
แสดงว่าตัวเลขมันคุ้มค่ากับที่แบบ เม็ดเงินที่เขาได้
มันไม่ใช่กับเขาแต่ว่าสำหรับผมผมไม่คุ้มผมว่าผมทำได้มากกว่านี้
ก่อนที่จะมาฟ้องวันนี้ได้ยื่นโนติสไปเตือนเขาอีกครั้งหนึ่งไหมคะ
มีบันทึกร่วมเขาเรียกว่าอะไรนะฮะ
บันทึกตกลง
บันทึกข้อตกลงร่วมกัน
ให้ระงับโฆษณา
ให้ระงับการโฆษณาซึ่งเซ็นกันไว้ทั้งกันสองฝ่าย
เออ เออ
มีโอกาสจะ
แต่ระหว่างวันที่ 15มีการติดต่อเขาบ้างไหมคะ
ผมไม่ติดต่อแล้วครับผมไม่คุย
อืม
ครับ
คือพี่จอนนี่เองก็จะไม่ไกล่เกลี่ย
ก็ รอมาจนถึงวันนี้15พอดี 15ตุลา
ตุลา
ตุลา
ก็1 เดือนผมก็รอดูมา 1 เดือนก็
อืม
ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดใดๆทั้งสิ้นถึงแม้ว่าเขาจะไปจ้างพรีเซนเตอร์คนใหม่แล้ว
ค่ะ
ก็ยังเอารูปผมไปตัดแปะประกบอยู่ใช้อยู่ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจจุดประสงค์ของเขาเหมือนกัน
อืม
คือเชื่อว่าสินค้าที่ออกมาตอนนี้มันคือล็อตใหม่ที่ทำมาใหม่ไม่ใช่สินค้าที่ค้างอยู่เดิม
ที่ขายอยู่เหรอครับ
ค่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันผมไม่ได้ติดต่อทางบริษัทนะครับ
อืม เขาให้เหตุผลไหมคะว่าแบบที่ผ่านมาทำไมถึงไม่เอารูปเราลงหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะใช้เวลาด้วยหรือเปล่าคะ
ผมไม่ได้คุยกับเขา
อืม
จริงๆการเอาลงแจ้งเอาลงมันไม่ได้ใช้เวลานานขนาดนี้ครับและจริงๆเราตกลงกันตั้งแต่20 สิงหา
อืม
มาถึงนี่15 ตุลา
อืม
จะ2 เดือนแล้วไหม
แสดงว่าทางเขาก็ไม่ได้พยายามจะติดต่อมาเคลียร์อะไรกับเรา
อืม
ถูกต้องครับ
เลยใช่ไหมคะอธิบายว่ามัน
อืม
ไม่อธิบาย
ช้าเพราะอะไรไม่ถอนรูปเพราะอะไร
ใช่ครับ
จริงๆแล้วมัน
อืม
นอกจาก 50 ล้านแล้วเรียกร้องอะไรให้เขาทำอะไรอีกบ้างครับ
ให้ทำอะไรดีอ่ะ
ขอโทษ
จริงๆ
ต่อสื่อมวลชนนะครับ
มันกระทบกับ
ก็ต้องขอโทษต่อสื่อมวลชนแต่ว่าสิ่งที่ผมให้ความสำคัญมากที่สุดก็คือ
ผู้บริโภค
ผู้บริโภค
อืม
ควรจะได้รับรู้ว่าผมนั้นไม่เกี่ยวข้อง
ข้อเท็จจริง
มาระยะหนึ่งแล้วแล้วข้อเท็จจริงเป็นยังไงไม่ใช่ว่ายังไปหลงเชื่อตามเขาอยู่ว่าเขาใช้รูปผมแล้วไปบอกว่าเป็นของผมอยู่แล้วก็
อืม
ใช้ความเชื่อถือที่ผู้บริโภคหลายๆคนส่วนใหญ่ก็ให้ความเชื่อมั่นและเชื่อถือในตัวผม
อืม
แล้วก็ซื้อ เพราะฉะนั้นก็อยากจะต้องการให้ผู้บริโภคนั้นรับทราบว่าผมไม่ได้เกี่ยวข้องมานานมากแล้วครับ
อืม
จริงๆมันกระทบกับธุรกิจของพี่จอนนี่ที่มี
กำลังจะ
ที่เรากำลังจะเริ่มใหม่
คล้ายๆกัน
กำลังจะเริ่มใหม่
อืม
อย่าว่าแต่ผู้บริโภคสับสนเลยครับหุ้นส่วนคนใหม่ของผมเนี่ยยังคอมเมนต์ผมเลยว่าอ้าวไหนว่าเลิกกับทางนู้นแล้วทำไมจะมาทำใหม่แล้วทำไมยังมีภาพโปรโมทภาพโฆษณาอยู่
ใช่ครับก็ดูทาง
ก็
หาว่ายืมเรือสองแคบ
ทีวีแล้ว
เกิดการสับสนก็เกิดความสับสนเกิดขึ้นทั้งหมดเลยเพราะว่าเขาไม่หยุดใช้
อืม
ครับ
คุณจอนนี่พออธิบายได้ฟังได้ไหมครับ
เราก็เลยออกตัวไม่ได้
ก็ออกไม่ได้
คุณจอนนี่ครับ
ใช่
เออๆ
พออธิบายง่ายๆให้เท่าที่พูดได้ว่าอะไรคือสาเหตุความขัดแย้งที่จำเป็นจะต้องออกมาแยกตัวออกมา
ถ้าเอาง่ายๆเลยอย่างที่บอกครับว่าวิธีคิดวิธีการทำงาน หลายอย่างหลายๆอย่างที่เป็นความประพฤติหรืออะไรก็แล้วแต่มันไปด้วยกันไม่ได้
ไม่ได้มีการโกงการทุจริตกันอะไรกันใช่ไหม
อืม
โอ้รายละเอียดก็มีเยอะครับ มีรายละเอียดเยอะมากเหมือนกัน
อืม
มีปัญหาเรื่องเงินอะไรอย่างนี้กันด้วยไหม
ซึ่ง
มีความขัดแย้งทาง
ทางการเงินผลประโยชน์อืม
ผลประโยชน์
ก็มีบ้างแต่ว่าเราก็หาข้อสรุปกันจนได้แล้ว
เออ
นะครับเราก็หาข้อสรุปแล้วก็ข้อที่เราพึงพอใจกันทั้งคู่แล้ว
เออแสดงว่า
เรียกว่าออกมาก็ออกมาคือออกมา ได้ด้วยดี
ใช่ ใช่ครับ
เออ
กี่ปีคะพี่จอนนี่ กี่ปีคะพี่จอนนี่
เจแฮออกขาย 1 มีนา 2562 ถึงตอนนี้ก็แค่ปีกับเท่าไหร่ฮะ8 เดือน 19 เดือนประมาณนั้นนะครับ
ทีนี้มันจะมีผลกระทบกับธุรกิจของพี่นกไหมคะเพราะมันเป็นหุ้นส่วนเดียวกัน
ของพี่นกนั้นแจ้งให้ระงับและทำลายทิ้งไปตั้งนานแล้วครับ ครับ
แต่อันนั้นไม่ได้มีปัญหาอะไร
อันนั้นก็เดี๋ยวว่ากันมีตอนต่อไปอีกครับ
อืม หากมีการ
เรื่องนี้ยังไม่จบแค่นี้ยังมีรายละเอียดอีกเยอะก็อย่างที่พี่สงกรานต์บอกนะครับทั้ง
หาก
นี่ก็คือหุ้นส่วนคนเดียวกัน
ในส่วนทางคดีพี่นกไม่ได้อยู่ในผู้ถือหุ้น พี่นกแค่มาร่วมในฐานะแบบก็เป็นภรรยาเราอะไรอย่างเงี้ยครับในการ
เออ
คุณครับคดีนี้ยังมีโอกาสไกล่เกลี่ยกันในชั้นศาลได้ไหมครับ
ทำธุรกิจ
ก็คือศาลนัดไกล่เกลี่ยในวันที่
ได้
19 พฤศจิกายนเวลา 9 นาฬิกาแล้วก็นัดที่2สถานในวันที่
ครับ
17 ธันวาคม 2563 เวลา 9 นาฬิกาครับ
ครับ
ก็ลองดูว่าทางฝ่ายนะผู้ธุรกิจการค้าหรือจำเลยเนี่ยจะมาดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใดหรือไม่อย่างไรนะครับแล้วก็ในเรื่องของการโฆษณาตามบิลบอร์ดก็คงยังมีอยู่แต่จุดพีคที่สุดเนี่ยพี่จอได้รับโทรศัพท์จากหมอคนหนึ่งฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็หมอนั้นแจ้งว่าผู้บริโภคเนี่ยได้ไปหาหมอ
อืม
แล้วก็ได้รับผลกระทบแล้วก็มันเดือดร้อนต่อพี่จอนนี่เรื่องกรณีถ้าเกิดมีผลกระทบปุ๊บเนี่ยจะปฏิเสธความรับผิดมันค่อนข้างยากและเราไม่ทราบว่าทางผู้เสียหายรายนั้นไปดำเนินการอะไรหรือไม่อย่างไร
อืม
ครับ
เลยต้องมาปกป้องสิทธิตัวเองก่อน
ครับ
นี่สำคัญฮะแล้วก็หมอก็พร้อมที่จะ มายืนยัน
ครับ
ว่าทางผู้ป่วยเนี่ย ได้บอกอย่างไรบ้าง
ครับ
นะครับถึงแม้ว่าบริษัทจะมีประกันให้กับผู้บริโภคก็ตาม
ครับ ข้อหาที่เราเรียกร้องเขาไปนี่มีอะไรบ้างอะคะ
มีอะไรของชื่อข้อหาอะไรบ้างคะ
ก็คือฟ้องเรื่องละเมิดนะครับละเมิดหลังจากที่มีการตกลงกันแล้วว่าจะต้องรับระงับการโฆษณาตั้งแต่วันที่
ชื่อ อันนี้เป็นละเมิด อืม อืม
15 กันยายนภายใน 15 กันยายนแต่ปรากฏว่ายังมีการโฆษณาต่อเนื่องแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ1ข้อตกลงที่มีการบอกว่าให้ทำลายนะครับตัวของเจแฮทั้งหมดหรือภาพโลโก้ต่างๆทราบมาว่ายังไม่ได้ดำเนินการ
ครับ ครับ
แล้วก็ป้ายตามบิลบอร์ดต่างๆก็ยังคงอยู่เราเห็นว่าอย่างเงี้ยจะทำให้ผู้บริโภคเนี่ย เข้าใจผิดแล้วก็หลงเชื่อว่าทางคุณจอนนี่เนี่ยยังรับผิดอยู่ในเรื่องของการหนึ่งต่อผู้บริโภคหรือต้องมาจดแจ้งแล้วก็มาฟ้องศาลเพื่อให้ทุกคนได้ทราบว่าคุณจอนนี่ไม่เกี่ยวตั้งแต่ต้นในช่วงที่มีการทำบันทึกไว้แล้วครับ
ครับ
จะมีการฟ้องทางอาญาด้วยไหมคะทนาย
เดี๋ยวกำลังดูในรายละเอียดอยู่นะครับว่า รูปภาพใดที่มีการตัดทอนแก้ไข นะครับแล้วก็ให้มันผิดแผกแตกต่างไปจากเดิมถ้ามีเมื่อไหร่ปุ๊บมันจะเข้าองค์ประกอบความผิดตามมาตรา 16 แห่งพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์โทษจำคุกไม่เกิน5 ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับเห็นทางน้องๆเขาแจ้งมาแล้วว่ามันเริ่มมีภาพที่มีการตัดต่อรูปของคุณจอนนี่จากหน้าปกตินี้กลายเป็นแบบ ET เลยอะฮะซึ่งดูแล้วมันแปลกมากตลกอะฮะเดี๋ยวน้องเขาบอกเดี๋ยวเขาจะมาให้วันนี้ฮะเดี๋ยวลองดูครับ
ครับ
พี่จอนนี่อยากให้เรื่องมันจบยังไงฮะความคาดหวัง
ต้องเลิกใช้รูปผมก่อนเลย
อืม
แล้วก็เขาควรจะต้องแถลงข่าวว่า เขากับผมไม่ได้เกี่ยวข้องกันแล้ว
อืม
นะครับแล้วก็ต้องขอโทษขอโพยในสิ่งที่ได้ทำออกมาแล้วก็ละเมิดผมมา
ค่ะ
ในการที่เขาทำมาตลอดแล้วก็โดยที่เขาจะไม่รับผิดชอบอะไรเลยคงไม่ได้
อืม อืม
ครับ
พี่ว่าหากหลังจากนี้เขามีการเจรจาในทางที่ดีจะมีการลดหย่อนหรือเบาลงกว่านี้ไหมพี่
ผมคงตอบไม่ได้เนาะ
อืม
ผมก็คงต้องดูเขาด้วยนะครับว่าเขา อะไรยังไงแค่ไหนแล้วก็คงจะต้องให้เป็นหน้าที่ของกฎหมายให้เป็นหน้าที่ของศาลเพราะว่าจริงๆแล้วในการพูดคุยเนี่ย
อืม
ผมส่งตัวแทนไปคุยก่อนหน้านั้นเนี่ยก่อนหน้าที่จะทำบันทึกข้อตกลงเนี่ยเราก็ได้มีการพูดคุยกันโอ้หลายรอบมากครับหลังจากทำข้อบันทึกข้อตกลงมาเรียบร้อยแล้ว ผมอนุญาตให้ใช้รูปผมจนถึงวันที่15หมายความว่าต้องเอาลงก่อนวันที่15เนี่ย
อืม
ผมก็จะมีหนังสือเตือนไปอีกฉบับหนึ่งนะครับ ว่า ทุกรูปที่เขาจะนำไปลงเนื่องจากว่ามันเริ่มมีรูปหน้าแปลกๆไปแต่งไปทำเอฟเฟกต์ทำ
อืม
retouch อะไรก็ไม่รู้หน้ามันพิลึกพิลั่น
อืม
เพราะฉะนั้นรูปที่จะใช้งานทุกรูปถึงแม้ผมจะอนุญาตให้ใช้ถึงวันที่15แล้วแต่ต้องให้ผมเป็นคนตรวจแล้วก็อนุมัติหรืออนุญาตรูปแต่ละรูปที่จะใช้
อืม
ไม่ทำครับ
อืม
ก็ คนที่ไปตามเรื่องก็บอกเขาก็ทวงเขาก็บอกกลับมาว่าจะมาวุ่นวายเยอะแยะอะไรนักหนาอีกไม่กี่วันก็แยกย้ายกันแล้วหรืออีกไม่กี่วันก็เลิกใช้แล้วอะไรเงี้ย
อืม
คือผมว่ามันไม่เข้าท่า
อืม
เพราะฉะนั้นในเรื่องการเจรจาคือถ้าเขายังมีจุดยืนหรือ attitude วิธีคิดเป็นอย่างนั้นอยู่ เราก็หาคนกลางเป็นคนตัดสินแล้วกันว่ามันควรจะจุดไหนมันควรจะมาเจอกันตรงไหนหรือว่าใครถูกใครผิด
อืม อืมอาจจะบอกอยากจะบอกอะไรกับลูกค้าไหมคะที่อาจจะมีคนเข้าใจผิดอยู่ตอนนี้หรืออะไรอย่างงี้
ครับ แน่ๆคำแรกคือผมไม่เกี่ยวใดๆทั้งสิ้นกับ เจแฮร์ อีกแล้วครับ
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นก็สำหรับลูกค้าที่ให้ความเชื่อมั่นให้ความเชื่อใจมาก็ คือจริงๆอ่ะผมจะมีของผมออกมาแล้วแต่ว่าก็มาติดในเรื่องนี้เนี่ยก็ถึงบอกว่าทำให้เราเนี่ยเสียโอกาสแล้วก็เสียหายมาก
อืม
เพราะฉะนั้นก็เร็วๆนี้นะฮะแต่ว่าสิ่งแรกเลยคืออยากให้ทุกคนทราบก่อนว่า ทั้งเนื่องจากว่ามันมีไลน์หรือมี inbox สำหรับมาหาผมเนี่ยหลายๆหลายๆท่านว่ามีปัญหาอย่างนั้นมีปัญหาอย่างนี้ ผมก็บอกว่าผมไม่ได้เกี่ยวแล้วโทษทีอย่างคนที่รู้จักเราบางคนหรือว่ารู้จักคนที่เป็นเพื่อนเรา ก็จะบอกว่าพี่มีคนมีปัญหานะ ถามพี่คนนู้นเขาแล้วพี่เขาบอกว่าพี่จอนนี่ไม่ได้เกี่ยวข้องแล้วเราก็บอกใช่ใช่ใช่เขาก็บอกอ๋อโอเคโอเคโอเค คือแต่ว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่รู้ไงครับผมก็เลยอยากที่จะให้ต้องการให้ผู้บริโภคทุกคนนั้นได้รับทราบว่าผมอันดับแรกเลยนะฮะผมไม่ได้เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้อีกต่อไปแล้ว
อืม
ครับ
โอเคค่ะ